อีกเรื่องนะคะที่สำคัญมากๆเลยนะคะจะบอกว่าถ้าเรานะคะจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนี่ยวิธีการที่สำคัญที่สุดนะคะคือเราต้องแบ่งเส้นบางๆเนาะเพราะว่าจะบอกว่าคนเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย เขาเรียกว่ามีความอยากซื้อนะแต่ไม่ชอบถูกขายนะเพราะฉะนั้นประกันหรือเรื่องการวางแผนการเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่คล้ายๆกับถูกส่งต่อมาในอดีตเนาะว่าแบบเฮ้ยคนจะมาขายประกันฉันจะต้องมีแบบคล้ายๆกับหวังผลประโยชน์อะไรหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนเส้นบางๆตรงนี้เป็นในเรื่องของการให้ความรู้นะคะแล้วก็ให้ความตระหนักรู้กับผู้คนหรือเป็นการเหมือนกับให้เขาเห็นภาพอะค่ะว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่วางแผนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วทำแบบนี้ซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆอย่างสม่ำเสมอและมีวินัยนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถสร้างฐานแฟนคลับของเราได้แล้วอะค่ะคนกลุ่มนั้นก็จะกลายมาเป็นคนที่เชื่อถือในตัวเรานะคะแต่จะบอกไว้เลยค่ะว่ามันไม่ได้ง่ายเนาะมันต้องอาศัยเวลานะคะแล้วมันก็ต้องใส่ความสม่ำเสมอและต่อเนื่องนะรวมถึงคอนเทนต์ที่เราให้ความรู้กับผู้คนค่ะจะต้องเป็นประโยชน์ที่มากพอด้วยนะคะและเชื่อได้ค่ะว่าถ้าทุกคนทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องนะคะจะสามารถสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์และก็สามารถที่จะออกไปสร้างคุณค่าให้กับผู้คนได้อย่างแน่นอนค่ะแล้วมาสู่หัวข้อที่2นะคะก็คือแล้วออนไลน์เนี่ยมันคือทางรอดหรือว่าเป็นทางเลือกนะคะต้องบอกไว้เลยนะคะทุกคนว่าทุกคนเนี่ยได้มีการเขาเรียกว่าคนที่เข้ามาเป็นตัวแทนประกันชีวิตระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะมีตลาดกลุ่มลูกค้าที่เป็นตลาดผู้มุ่งหวังเป็นตลาดออฟไลน์หรือเป็นตลาดธรรมชาติที่เรารู้จักเนาะแต่จะดีกว่าไหมคะถ้าเกิดสมมติสามารถที่จะเปิดอีกตลาดหนึ่งนะคะเข้าไปสู่ตลาดคนที่เราไม่รู้จักนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มคนที่มีจำนวนมหาศาลเลยจริงๆนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นการเริ่มต้นจากการเขาเรียกว่าเป็นการเจาะกลุ่มตลาดนะคะอาจจะลงลึกไปในกลุ่มแบบ niche market ว่าเราต้องการกลุ่มแบบไหนนะคะหรือว่าถ้าลึกลงไปกว่านั้นเลยก็คืออาจจะลงไปถึงว่าเขามีความต้องการอะไร niche อาจจะไม่พอและอาจจะต้องเป็นกลุ่มนาโนเช่นเป็นง่ายๆเลยอาจจะเป็นกลุ่มที่ชอบออกกำลังกายเป็นคุณแม่ที่อาจจะเป็นแม่บ้านที่ชอบออกกำลังกายตามฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อ deep ให้ลงไปลึกแล้วเพื่อไปค้นให้เจอถึงปัญหาของเขาอะไรแบบนี้นะคะซึ่งจะบอกว่าออนไลน์เนี่ยมันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สำคัญมากๆในยุคปัจจุบันนี้นะคะแล้วก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่มันค่อนข้างเปิดใหม่สำหรับคนที่อยู่ในธุรกิจประกันชีวิตเนาะและก็มีหลายๆคนนะคะที่ทำแล้วก็ success ในธุรกิจออนไลน์มากมายเลยนะคะซึ่งเชื่อได้ว่าพวกเราเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในคนคนเหล่านั้นนะคะที่จะประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ค่ะต่อมานะคะก็คือเรื่องของ ตลาดผู้มุ่งหวังนะคะว่าเอ๊ะแล้วกลุ่มตลาดผู้มุ่งหวังเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันบ้างนะคะในโลกออนไลน์เนาะอย่างที่บอกเลยนะคะว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการกลุ่มตลาดผู้มุ่งหวังแบบไหนนะคะให้เราไปทำความรู้จักในกลุ่มนั้นก่อนนะคะหมายความว่าเราอาจจะไป search หาข้อมูลนะคะในเรื่องของการที่เขามีปัญหาเรื่องอะไรนะคะถ้าสมมติว่าเป็นกลุ่ม คุณแม่ที่เพิ่งเริ่มต้นมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่แล้วที่เขาจะมีปัญหาก็อาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพวกความต้องการในเชิงของการวางแผนเรื่องทุนการศึกษาให้กับบุตรของเขานะคะแล้วก็เสริมไปในมิติของการที่เริ่มต้นในเรื่องของการทำประกันสุขภาพให้ลูกหรือเป็นการวางแผนครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตลาดผู้มุ่งหวังในโลกออนไลน์เนี่ยมันมีอยู่เต็มไปหมดเลยแต่ขึ้นอยู่กับแค่ว่าเรานะคะต้องการที่จะไปโฟกัสกลุ่มไหนนะคะหรือว่าเรามีความเชี่ยวชาญในกลุ่มไหนนะคะยกตัวอย่างเช่นอย่างตัวพี่เองเนี่ยต้องการที่จะโฟกัสในกลุ่มที่เป็นกลุ่มคนที่ต้องการวางแผนการเงินนะคะโดยโฟกัสไปกลุ่มคนที่อาจจะชอบเรื่องของการ ต้องการวางแผนการเกษียณอายุเป็นหลักแล้วก็ควบรวมเป็นแผนแบบนี้นะคะแล้วก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือของการประกันชีวิตเองรวมไปถึงการวางแผนประกันบำนาญนะคะในการที่จะ จัดพอร์ตให้กับลูกค้าได้นะคะแล้วก็เสริมไปในเรื่องของการวางแผนการเงินนะคะเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเห็นภาพของการทำในเรื่องราวของคุณค่าเรื่องการวางแผนได้แบบครบทุกมิติจริงๆนะคะต่อมาจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทรนด์ในอนาคตนะคะของธุรกิจตัวประกันชีวิตตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินในเมืองไทยนะคะจะต้องบอกไว้เลยนะคะว่าแบบ ธุรกิจในเมืองไทยนะคะมันจะผันตัวไปเป็นที่ปรึกษาการเงินนะคะเหมือนกับที่เกิดขึ้นในสิงคโปร์นะคะแล้วก็ที่เกิดขึ้นในประเทศพัฒนาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคนไทยนะคะหรือว่าตัวแทนที่อยู่ในอุตสาหกรรมนะคะอาจจะต้อง มีการคล้ายๆกับเสริมเติมเพิ่มความรู้ในบางมิตินะคะแล้วก็ผันตัวเองให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆนะคะเพื่อที่จะได้ตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงไปของอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็อย่างที่บอกเลยอะค่ะว่าแบบธุรกิจประกันชีวิตเองนะคะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ยังมีโอกาสอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษียณอายุเองหรือจำนวนผู้คนนะที่ยังไม่ได้มีประกันชีวิตนะคะถ้าสมมติว่าเราสามารถไปให้ข้อมูลนะคะแล้วก็ให้ความรู้รวมไปถึงการให้ไอเดียบางอย่างที่คล้ายๆกับเป็นจุดหรือเป็นกระแสที่เข้ากับในเรื่องต่างๆค่ะก็จะผันเปลี่ยนทำให้ เรื่องของกระแสเนี่ยกลายมาเป็นลูกค้าของเราในตลาดออนไลน์นะคะง่ายๆเลยก็คือ จับให้ทันกระแสนะคะแล้วเราเอาเรื่องกระแสนั้นๆเนี่ยมาแปลเปลี่ยนให้เป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับประกันนะคะยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราจะมาทำการตลาดเรื่องเกี่ยวกับ ประกันสุขภาพหรือแม้กระทั่งอย่างคล้ายๆกับมีโควิดเกิดขึ้นในบ้านเราใช่ไหมคะเราก็อาจจะคิดไปอีกมุมหนึ่งว่าแบบประกันโควิดเข้ามาแล้วมันจะส่งผลกระทบอะไรกับเราบ้างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พอเป็นโควิดแล้วเนี่ยอาจจะทำประกันสุขภาพไม่ได้ใช่ไหมคะก็อาจจะใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการที่จะ create ขึ้นมาเป็นคอนเทนต์ทำให้คนตระหนักถึงความจำเป็นหรือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถิติของการเกิดโรคร้ายแรงก็ได้นะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้คนไทยเองก็ติดอันดับการเป็นโรคร้ายแรงเนี่ยอันดับหนึ่งเลยในเอเชียนะคะด้วย
insureskill คลังเทคนิคขายประกันออนไลน์